ทำแม่
ออกัสทับแม่ เล่นอะไรอ่ะ ขี่หลังเหรอ
ทีหลัง
ทำไมไม่ใส่เสื้อ ทำไมไม่ใส่เสื้อ หึ ทำไมไม่ใส่เสื้อครับ ไปใส่เสื้อป่ะหึ
ฮะ
ทำไมฮะฮะนั่นน่ะใครสอน
ฮะ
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 ฮะแปลว่าอะไร โอ้ <laughs> แปลว่าอะไร
ฮะ ฮะ
ออก้าแปรงฟันยังครับ
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ฮะ
ปั๊มปั๊มแล้ว
ยังไม่ได้แปรง กล้าโกหก แปรงยัง
มันไม่เป็น
แปรงยัง ขอดมปากหน่อย ปีนขึ้นมาดีๆขอดมปากหน่อย มา แสบจริงๆโอ้ย อ่ะกล้าคุยกันในกล้องหน่อย คุยในกล้องหน่อยนี่ พูดภาษาอังกฤษดิ หืม